สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายช่องกบปลาพาม่วน เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สิมาสอนวิธีการตำข่าอ่อน ใส่หัวสิงไคพี่น้องแซ่บแซ่บ แนวกินกับเฮาก็มีหมากกระถินอ่อน ใบบักมี่อ่อน แล้วก็ใบบักยมพี่น้อง ปกติก็จะมีบักกล้วยดิบนำแซ่บแซ่บถ้ากินกับบักกล้วยดิบ แต่มื้อนี้บ่มีบักกล้วยดิบ บักกล้วยใหญ่บ่ทันคนกินเมี่ยง อันดับแรกเฮาก็หั่นข่าหั่นหัวสิงไคเป็นตอนน้อยๆก่อนพี่น้อง ซอยมุนๆ แล้วก็เอาไปตำใส่โคกใส่กับบักพริกแห้งพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส น้ำตาล ปลาแดกตอน หรือบ่ใส่ตอนก็ใส่แต่น้ำก็ได้พี่น้อง น้ำปลาจั่งซี้นะ อย่าลืมสิ่งสำคัญเลยพี่น้อง อย่าลืมแนวส้มๆเด้อ คลิปนี้สิใส่บักขามเปียก ตำอันดับแรกเฮาสิเฮ็ดก็คือตำบักพริกแห้งก่อน ตำบักพริกแห้งให้มุนๆ เฮาก็เอาข่าอ่อนกับหัวสิงไคที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ตำรวมกันกับบักพริก ตำละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้พี่น้อง มันค่อยแซ่บ มันค่อยเข้าเนื้อนั่นนะ อันนี้ก็กำลังตำอยู่ค่ะ ตำคักตำแหน่ ตำโพดตำโพ ตำจนมันเข้ากันพุ้นล่ะพี่น้อง ตำจนกล้ามแขนขึ้น ตามภาษาผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตำม่นแล้วเฮาก็จะค่อยปรุง ปรุงจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง ถ้าใส่ปลาแดกบ้านเฮานั่น ใส่เพียงใส่ปลาแดกตอน สีกเป็นสีกพี่น้อง ความแซ่บบ่ต้องบอกไผ จนได้เลียโคกพุ้นลางคน อันนี้จะเฮ็ดกิน บ่ได้กินกับข้าวเด้พี่น้อง ยามบ่ายๆมาอยากนอนนั่นน่าส่วงย้อนอยู่ได้ นี่ก็ตำแรก ใส่อันดับแรกเลยคือบักขามเปียก บักขามเปียกบ่ต้องแช่ยากพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกของเฮา ผู้เว้าอยู่นี่มักมักได้ตอนปลาแดก เบิ่งแหน่พี่น้อง ตอนปลาแดกปลาบักโมงได้นี่ ปลาแดกเขื่อน อุบล 100% ตำใส่กัน ไผย้านมันเค็มก็อย่าเพิ่งใส่น้ำมัน ซิมก่อนค่อยใส่น้ำมัน ตามด้วยแนวแซ่บของเฮาขาดบ่ได้เลยก็คือผงชูรส หรือภาษาลาวเพิ่นว่าผงนัวนั่นเองพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลนี่ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่ใส่หน่อยหนึ่ง ใส่หน่อยหนึ่งเพื่อหยัง เพื่อเป็น เพราะเป็นพิธีเพิ่นว่า ก็ใส่น้ำปลาลงไป เหยาะลงไป คนใส่กันแล้วเฮาก็ลองซิมเบิ่ง ถ้ามันบ่นัวเฮาก็ใส่ปลาแดก ถ้ามันเค็มเฮาก็ใส่น้ำตาลกับผงชูรสหรือน้ำมะขามเปียก แต่นี่ก็ปรุงรสตามใจชอบเด้อค่ะ ถ้าไผมักเผ็ดแฮงก็ใส่บักพริกหลายๆ มักน้ำตาลออกหวานแหน่ก็ใส่น้ำตาล ไผนัวเลิกนัวค่อยจั่งซี้ก็ซิมปรุงรสตามใจชอบค่ะ อันนี้ก็คือรสชาติมันจะออกกลางๆอยู่แล้วนั่นนะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกบปลาพาม่วนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ